พระวาจาประจำวันพุธที่ 26 สิงหาคม 2020 สัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่2 พี่น้องทั้งหลาย เราขอกำชับท่าน ในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ท่านหลีกห่างจากพี่น้องที่ดำเนินชีวิตโดยไม่มีวินัย ไม่ทำตามธรรมประเพณีที่ท่านได้รับจากเรา ท่านรู้อยู่แล้วว่า ท่านต้องยึดถือเราเป็นแบบฉบับอย่างไร เพราะเมื่อเราอยู่กับท่าน เราไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เราไม่ได้กินอาหารของผู้ใด โดยไม่ทำงานตอบแทน แต่เราตรากตรำทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเราจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้ใด ทั้งนี้มิใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์ แต่เพื่อทำตนเป็นแบบฉบับแก่ท่าน เมื่อเราอยู่กับท่าน เรายังกำชับท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่อยากทำงานก็อย่ากิน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติ ประทานสันติแก่ท่านทั้งหลาย ทุกเวลา และทุกวิถีทาง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับทุกท่านเถิด คำทักทายนี้เขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเปาโล เป็นเครื่องหมายประจำจดหมายทุกฉบับของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเขียนดังนี้ ขอพระหรรษทานของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราสถิตกับทุกท่านเทอญ พระวรสารนักบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาว ภายนอกดูงดงาม แต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตาย และสิ่งสกปรกทุกอย่าง ท่านก็เป็นเช่นเดียวกัน ภายนอกปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคด และความอาธรรม วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของผู้ชอบธรรม ท่านกล่าวว่า ถ้าเราอยู่ในสมัยบรรพบุรุษ เราคงจะไม่ร่วมมือในการหลั่งเลือดบรรดาประกาศกเหล่านี้ ดังนี้ท่านก็เป็นพยานปรักปรำตนเองว่า เป็นลูกหลานของผู้ที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศก ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงทำงานที่บรรพบุรุษของท่านได้เริ่มไว้ให้สำเร็จไปเถิด ข้อคิด พระเยซูเจ้าใช้คำพูดที่นุ่มนวล อ่อนหวานกับคนบาป คนอ่อนแอ คนยากจน เพราะพระองค์มองเห็นความจริงใจ ความซื่อตรงของคนเหล่านั้น แต่สำหรับพวกธรรมาจารย์และชาวฟาริสี พระองค์ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง วิบัติจงเกิดแก่ท่าน เพราะพระองค์มองเห็นความไม่จริงใจ ความไม่ซื่อตรง ความหลอกลวงของพวกเขา พวกเขาเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาว ภายนอกดูงดงาม แต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตาย และสิ่งสกปรกทุกอย่าง ดูภายนอกสวยงาม แต่ภายในจริงๆ สกปรกโสโครก พระเยซูเจ้าสอนให้เราเจริญชีวิตในฐานะคริสตชนที่แท้จริง เราต้องเจริญชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่น มิใช่ดูถูกคนอื่น ตัดสินคนอื่น เหมือนพวกธรรมาจารย์และชาวฟาริสี ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2020